โอ้ ปลาเวียดมาแล้ว แฮงอีหลี โอ้ โอ้ โอ้
สุดๆ แล้ว
โอ้ เริ่มเห็นปลาเวียดแล้วนี่
ปลด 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 มีซุปเปอร์เพิ่นปลด เขาก็ซื้อโล 15 ซำเดียวในหวานนี่นะ
ปลาเวียดเลย โอ้ เกือบไปเลยนี่ มันอยู่ได้แนวใดวะ
เออ ถ้าเป็นตัวน้อยเรียบร้อยแล้วนะ 2 โลบ่หลุดเลย
จ้อยเนาะ
บ่ มันต้องเป็นอันนี้ 2 โลบ่หลุดเลยนะ